อ้าวยายแดงเดินตลาดคนเดียวเหรอจ๊ะ
จ้า
เอาใบตองไหมจ๊ะวันนี้
ไพ่ตรงไพ่ตองอะฉันไม่เล่นฉันไม่ชอบการพนัน ไม่เชื่อเหรอพนันกับฉันไหมล่ะ คนที่ช่วยยายเมื่อกี้ใช่ไหมเนี่ย
คุณยายนี่จำแม่นจริงๆเลยครับมีคนเดียวครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวยายเลี้ยงสั่งได้เลยลูก
ยายพูดเองนะ
จ้า
ถ้าอย่างนั้นผมเอาผัดไทยสามห่อนะครับผัดไทยกุ้งสดอีกสี่ห่อผัดกะเพราราดข้าวนะครับไข่ดาวนะครับไข่ดาวนี่ไม่ต้องเน้นสุกมากนะครับเอาใส่แบบว่าเป็นอย่างตูมเหนียวๆอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยอ่านเลยมึงจะสั่งนี่หยังกระโดกกระเดียแท้
ไม่แน่นะครับถ้าคุณยายเป็นผู้โชคดีนะครับอาจจะได้รางวัลใหญ่เป็นมอเตอร์ไซค์มูลค่า เจ็ดหมื่น บาทก็ได้นะครับ
โอ้ยกันไก่ยายไม่มี
ไม่ใช่กรรไกรครับมอเตอร์ไซค์ครับคุณยายครับ
มะไฟ
มันไม่มีกรรไกรไม่มีมะไฟครับยายครับมันคือมอเตอร์ไซค์ครับยาย
เผือกโอ้
มีเผือกอีกแล้วเหรอ
ย
ฝากติดตามชมซีรีส์ชุมชนสมหวังหมู่ แปด ด้วยนะครับ เราจะมาให้ความเพลิดเพลิน และยังได้ความรู้ทางด้านการเงินด้วยนะครับ อย่าลืม Subscribe YouTube ด้วยนะครับ